สวัสดีครับคุณอยู่กับ The Meun นะครับ แล้วก็วันนี้ผมมีอัปเดตข่าวร้ายเล็กน้อยนะ เกี่ยวกับเครื่อง PlayStation ไฟว์ มาให้ทุกคนได้รับทราบกัน ล็อตแรกของเครื่องอะปกติทุกคนจะหลอนๆกันอยู่แล้ว เพราะว่าตัวเครื่องมันค่อนข้างจะมีปัญหานู่นนี่นั่นกันมาตลอด อย่างสมัย พี เอส สาม มันจะมีไฟเหลืองใช่ปะแล้วก็ Xbox อ่าสามหกศูนย์ ก็จะมีไฟแดงใช่ไหมเน่ากันไปตามๆกันซื้อกันคอนโซลเครื่องเดียวซื้อกันไปสองเครื่องสามเครื่องสำหรับ พี ห้า ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาเกี่ยวกับตัวเครื่องออกมานะ แต่ว่าตอนนี้ล่าสุดละกันก็คือจอย controller ของ พี ห้า หรือจอยที่ชื่อว่า Dual Sense ตอนนี้พบปัญหาค้างแบบจอยคอนข่าวนี้จากเว็บ Blognone นะ ซึ่งต้นทางเนี่ยมาจากเว็บ Reddit Reddit คืออะไร Reddit ก็คือเหมือนพันทิปของฝรั่งอ่ะ เออ มีอะไรก็ไปคุยกันในนั้น ฝรั่งก็ไปคุยกันใน Reddit ผู้ใช้งานที่ชื่อว่า u slash verity twenty-one นะ อัปเดต อัปโหลด อืม วิดีโอเกี่ยวกับภาพของการใช้ controller พี ห้า โดยที่ไม่ต้องจับ controller ถือไว้เฉยๆกับมือเนี่ยแหละ แต่ว่ามันเลื่อนเอง มันเลื่อนไปทางซ้ายเอง โดยที่ไม่ต้องกดอะไรเลย นั่นแหละ มีปัญหากันมาแล้วสำหรับ PlayStation ไฟว์ ตอนนี้นะ แต่ยังดีที่มีแค่ controller นะ ตัวเครื่องยังไม่มีปัญหาอะไรนะ หวังว่า gen นี้จะไม่มีแล้วกัน ขอให้ คิว ซี ดีๆ อย่ามีปัญหาแบบ gen ผ่านๆมาแล้วกัน พี เอส สี่ ก็ค่อนข้างโอเคนะ มีปัญหาแผ่นเด้งใช่ไหม แต่ก็ ผมไม่รู้ว่าเป็นส่วนใหญ่ส่วนน้อยแล้วกัน แต่ผมอะรอด ผมก็เป็นช่วงอาจจะไม่ได้ล็อตแรก day one หรืออะไรเงี้ย แต่ว่าน่าจะเป็นช่วงต้นๆเหมือนกันอะปีแรก ปีสองปีอะไรเงี้ย ไม่เกินนี้แน่นอน แต่ก็ไม่เป็นอะไร ก็ใครซื้อเครื่องหิ้วก็หลั่นล้ากันไปนะครับ หาทางแก้ไขกันไม่น่าจะได้ นอกจากเฟี้ยงทิ้งซื้อใหม่นะ ส่วนใครที่ได้จองเครื่องศูนย์ไทยในเวลาหนึ่งนาทีสองนาทีแล้วได้เครื่องก็ยินดีด้วยนะครับ ถ้าจอมีปัญหาก็ไปเคลมกับศูนย์กันได้นะครับผม โอเค วันนี้สั้นๆกับ The Meun แล้วก็อัปเดตข่าวร้ายเล็กน้อยกับ Play ห้า นะ มีคอมเมนต์อะไรยังไง ใครเจออะไรยังไงกันมา ฝากแจ้งกันมาในคอมเมนต์ด้วยแล้วกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝาก Subscribe กันหน่อยนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ